เนี่ยมอเตอร์แบบนี้นะครับ ขอคำแนะนำหน่อย ตัวดีดมันดีดอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ครับ สุดท้ายลิ้นตัวนี้มันก็ไหม้แล้วก็หัก เปิดน้ำแค่ก๊อกเดียวก็ดังอยู่แบบนี้ตลอด แล้วตอนนี้น้ำออกมาแบบนี้มันมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า ขอคำแนะนำหน่อยครับ ขอคำแนะนำจากผู้รู้ นี่เป็นเนี่ยถังครับถังเนี่ยต่อจากแท้งมา นี่ถังหนึ่งหมื่นลิตรนะครับ ต่อเข้ากับมอเตอร์ ตัวนี้เป็นหม้อพักน้ำหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เนี่ยมันดังอยู่แบบนี้ตลอดนะครับ ขอคำแนะนำจากผู้รู้หน่อยนะครับ ต้องตั้งค่าที่ไหนบ้างครับ